เร็วแอน เร็วนี่อยู่นี่ไปไหน แอนไปไหนแอนกำลังหาปิ๊ดปิ๊ดอีกเหรอลูก
พอแล้วมี2 อันแล้วค่ะลูก
ข้องใจสงสัยอยู่ในบ้านเปล่า
เข้าบ้านไหมล่ะเอาไหมล่ะเข้าบ้านไหมล่ะเข้าไหมล่ะ
เร็วเร็ว
เข้าบ้านไหม เข้าบ้านเปล่าแม่ไม่มีแล้วลูกแอนเอาไปหมดแล้ว2 อันเลย เข้าบ้านไหมคะเข้าบ้านไหมคะน้องเข้าบ้านไหมลูก ไม่เข้าหรอก
เอาเร็วเร็วเร็วเล่นดีกว่าลูก แอนเล่นดีกว่า โอ้เล่นเยอะแอนฉลาดเกินไป ฉลาดเกิน เขาติดกูเกิล สีอื่นก็ไม่เอาเนาะสีเขียวก็ไม่เล่น
ไม่เอาไม่เอาเลยเอาสีส้ม
มานี่หาปลามามาเล่นนี่ปลาลูกอยู่โน่นเลยอยู่แอนเราไปซ่อนตรงนั้นแล้วใครจะไปเอาลูกไปแล้วไปตามไปดูนั่นแหละเห็นไหม
เอาเปล่ากระโดดป่ะลูก
หา
ไม่มีปิดปิดไม่ได้อยู่กับแม่ไม่ต้องมอง พี่ป๋าบีบสิ
คนขายก็บอกไม่อยากเล่นแล้ว
พี่ป๋าบีบหนึ่งทีก่อน แต่อย่าให้นะแต่อย่าให้แต่อย่าให้
ให้เขาไป
ไป ไปละไปละ
ไม่เขาข้องใจมันมาจากไหนเสียง
แอนวิ่งมาแล้ว เร็วเร็ว
ยังห่วงอีกห่วงอีก
เอาปิดปิดมาด้วยกลัวป่าขโมยเหรอ
กลัวป๋าไปขโมย กลัวป๋าขโมย กลัว
กลัวป่าขโมยอ่ะลูก
ขโมยแล้วไปเพี้ยงกันเลย
เห มือนเด็กติดของเล่นแอนแล้ว
เร็วแอนมาแอน
แอนครับ เหมือนไม่มา
ไปซ่อนเอาไปซ่อน
เอาไปซ่อนเหรอ
เออนั่นไงซ่อนแล้วซ่อนมุมก่อน
จริงปะเนี่ย
จริงนั่นแหละมาแอนมาเร็ว
จะดูดิว่าที่ป๋าทายถูกไหมเอาไปซ่อน
มาเร็วมาเร็วแอน แอน
มานี่แอนมานี่แอนมานี่
ไม่เล่นใช่ไหม
ไปไหนอะ
ไม่เล่นจำไม่เดี๋ยวป๋าไปเรียกมา
ไปไหนไปไหนป่าไม่มานอน
ไปตักขี้เกียจ
อากาศมันเย็นน่ะฝนตกทั้งวันเลย
เร็ว ปิ๊ดก็มีวะไม่มาก็ปิ๊ด
<laughs> มาป่ะมาป่ะ
เอาแล้วเว้ย
มาไหม
มันดังตรงไหน
มาแล้วมาแล้ว
มันดังตรงไหนป๋าหลอก
แสดงว่าชอบจริงเนาะปิดปิดเนี่ย
แอน นี่
เอามาแล้วมาแล้วเล่นพี่บูไม่ยุ่งนะลูกพี่บู
ดูเขาดูปิ๊ดปิ๊ดป๋าบีชะโงกดู เห็นไหมไปแล้วเห็นไหม
เห็นไหม ไม่ต้องกลัวลูกไม่มีใครแย่งปิดปิดน้องเลยลูก
ไม่มีใครแย่งของน้องอยู่นี่ลูก
เล่นเลยครับเล่นเลยครับไม่ต้องมองแม่เลยเล่นเลย
เออ
เอากระโดดดิกระโดดเอาตะกร้อสิ ไม่มีใครแย่งปิดปิดน้อง
ไปหาเลยมันดังมาจากไหนวะ
ป๋าเล่นป๋าบีบสิให้แอนมาทางนี้
ไปหา
ไปหาแล้วพอนึกว่าเขาหายไงโอ้มันห่วงจริงนะป๋าแอนเนี่ย แอนนี่บ้าสมบัติ มาแล้วมาแล้วเขาก็มีในปากมาแล้วมาแล้วแอนก็มีแอนก็มี เอากระโดดพร้อมปิดปิดก็ได้มา เอาวางก่อนลูกวางก่อนวางไว้ใกล้ๆตัวครับ ไปแล้วอะ ป๋าอย่าแกล้งแอนเด้ วางก่อน เล่นกันเล่นกูเล่นกัน ไม่สนใจ นอน เล่นเปล่า แล้วคาบอะไรอยู่อะแอนโรคจิตปะวะคาบปิดปิดทั้งวันเลย เหมือนเด็กมีปัญหาเลยนะ <laughs> เหมือนเด็กแบบ